ต่อไปเลยแล้วกันนะครับว่าการกระทำนะครับการกระทำไซเบอร์บูลลี่มีลักษณะอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีเจ็ดลักษณะ อันแรกครับ gossip หรือข้อความนินทานะครับข้อความนินทาทำให้คนอื่นเสียหายก็เกี่ยวข้องกับอะไรครับคำพูดที่ก่อให้เกิดความเสียหายกับคนที่คุณกำลังจะบูลลี่นะครับอันที่สองกีดกันคนอื่นไม่ให้อยู่ในไลน์นะครับณวันนี้บางทีบางกลุ่มเขาก็รวมตัวกันนะครับแล้วเขาก็ไม่ให้เราเข้าไปนะครับมันอาจจะเกิดการคำว่าบูลลี่ตัวนี้ก็คือการอะไรครับการแกล้งไม่ให้เราเข้าสู่กลุ่มที่กำลังแชทได้นะครับอันต่อมาก็คือการเข้าใช้โพสต์คนอื่นการเข้าใช้โพสต์คนอื่นในการสื่อสารในการทำลายนะครับบุคคลที่เราต้องการต่อไปคือ harassment ก็คือการกระทำรุนแรงนะครับการกระทำรุนแรงต่ออะไรครับเช่นการกระทำรุนแรงต่อเพศการกระทำรุนแรงต่อร่างกายอย่างนี้เป็นต้นเรื่องต่อมาก็คือนะครับเรื่องต่อมาก็คือในเรื่องของข้อความที่อยู่ในเรื่องของรูปภาพที่สร้างความอับอายนะครับที่สร้างความอับอายเช่นอับอายแล้วนะครับเราก็นำไปข่มขู่นะครับใส่ชุดบิกินี่เหรอหรือเอ่อมีผู้ชายแอบถ่ายรูปแล้วไปวิพากษ์วิจารณ์นะครับลักษณะแบบนี้ก็เป็นลักษณะของการบูลลี่ที่สร้างความอับอายนะครับหยอกล้อจนทำให้เราอายเจาะหยอกจนบ่อยๆจนทำให้เราอายก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันและสุดท้ายก็คือการรังแกนะครับรังแกก็คืออาจจะอะไรครับไปกระทำนะครับไปกระทำในเรื่องของรังแกคนอื่นผ่านโลกออนไลน์อย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วรูปแบบนะครับรูปแบบการรังแกรูปแบบการรังแกซึ่งเป็นหนึ่งในประเภทของอะไรครับของไซเบอร์บูลลี่นะครับมีอยู่สี่ ห้าด้านเอ้ยหกด้านโทษทีครับมีหกด้านแบบที่หนึ่งนะครับรังแกแบบที่หนึ่งแบบนี้โจมตีขู่ทำร้ายขู่ทำร้ายแล้วก็อะไรครับการใช้ถ้อยคำที่หยาบคายหรือให้ร้ายแบบนี้ก็ถือเป็นการรังแกอันที่สองนะครับการคุกคามทางเพศหรือ sex harassment นะครับก็คือการคุกคามการแสดงออกที่เกี่ยวข้องกับเพศการแฉการการอะไรครับการแบล็กเมล์เหรอนะครับถ่ายรูปเข้าไปแล้วก็เอาไปแฉเอาไปเปิดเผยให้กับคนอื่นนะครับหรือบังคับให้แสดงพฤติกรรมไม่ดีหรือทางเพศผ่านกล้องอย่างนี้เป็นต้นอันที่สาม นะครับ การ Copy การ Copy โปรไฟล์คนอื่น แล้วไปสร้างเป็นโปรไฟล์เขานั่นแหละครับ แต่ไม่ใช่ตัวจริงนะครับ แต่ไม่ใช่ตัวจริง ไอ้นี้เป็นลักษณะของการแอบอ้างนะครับ อันที่สี่ครับ การแบล็กเมลนะครับ เกิดขึ้นยังไงนะครับ ก็เกิดขึ้นในลักษณะของอาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่เป็นสิ่งที่เราร่วมกัน แล้วเราก็ได้มันมาแล้วเราก็เอาไปสร้าง สร้างอะไรครับ เอาไปแบล็กเมล์คนอื่นนะครับ อย่างเช่น รูปภาพข้อความเสียงที่บันทึกอย่างนี้เป็นต้นนะครับ การหลอกลวงนะครับ ก็คิดว่าวัยรุ่นปัจจุบันนี้นะครับ นึกถึงว่าวัยรุ่นปัจจุบันนี้ การหลอกลวงทางอินเทอร์เน็ตจะไม่มีแล้ว การหลอกลวงทางแชทจะไม่มีแล้ว ผมเคยนะครับ ผมเคยอ่าล้อเล่น จะเรียกว่าล้อก็ได้ครับ จะเรียกว่าล้อก็ได้ว่า หลอกคนหนึ่งนะครับ โดย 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 โดยไม่เปิดเผยตัวตนให้เขารู้อย่างแท้จริงนะครับ คุยกันไปตั้งนานนะครับ คุยกันไปตั้งนานค่อยมาบอกว่า อ้าว เราคุยตั้งนานไม่รู้จักเลย อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ในข่าวที่เด็กผู้ชายคนหนึ่งถูกหลอกโดยผู้ชายคนหนึ่งปลอมตัวเป็นผู้หญิง แล้วเขาก็โอนเงินที่ได้จากกองทุนกยศไปให้เขาใช้ จนตัวเองไม่มีเงินใช้ แล้วก็ต้องกระโดดน้ำตายอย่างนี้เป็นต้น ก็ยังคงมีอยู่นะครับ ยังคงมีอยู่เนื่องจากว่าเราการถูกหลอกมันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องอะไรครับ มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้บอกว่าเขาโง่นะครับ แต่มันเป็นกลไกทางความรู้สึกและอารมณ์ เขาเชื่อมั่นนะครับ เขามีความรู้สึกมีความสุขกับการได้พูดคุยกับคนคนนั้นนะครับ อย่างนี้เป็นต้น หรือการหลอกให้โอนเงิน ลงทุน หนึ่งหมื่น บาท จะให้คืนเดือนละพัน หรือสัปดาห์ละพัน โอ้ แค่เห็นแค่แบบนี้ก็ตาเหลือกแล้ว อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ยังคงมีอยู่เหมือนกันผ่านออนไลน์ และแบบที่สามนะครับ แบบที่สามก็คือการสร้างกลุ่มสังคมหรือเว็บเพจเว็บไซต์ที่อะไรครับ ที่ต่อต้านหรือถกกันในประเด็นที่สังคมกำลังพูดถึง อย่างเช่นต่อเพจโจมตีใครบางอย่าง ลักษณะแบบนี้จะเป็น hate speech หรือกิจกรรมที่ทำให้เกิดการเกลียดชังนะครับประเภทเมื่อกี้นี้เราพูดไปแล้วเจ็ดประเภทนะครับเจ็ดประเภท แล้วมันมีประเภทอื่นอีกไหมที่เขามาจำแนกให้มันเกิดเป็นสิบการขโมยอัตลักษณ์เราพูดไปแล้วเบอร์แปดนะครับ การขโมยก็คือการเอาอะไรครับ เอาโปรไฟล์ของเราไปสร้างเป็นโปรไฟล์ใหม่นะครับ ล่อลวงก็มีแล้วแอบอ้างชื่อก็มีแล้วสร้างบัญชีปลอมขึ้นมาอ่าตัวนี้ก็แตกต่างจากเจ็ดรายการก่อนหน้านี้การใส่ความก็เพิ่มเติมเข้ามานะครับอันนี้เป็นลักษณะของคุณไปอ่านเพิ่มเติมก็ได้ครับแปดไม่ใช่แปดรูปแบบครับประเภทของไซเบอร์บูลลี่นะครับที่เขาจำแนกออกมาโดย โดย โดยสถาบันหรือมูลนิธิในการส่งเสริมสื่อสำหรับเยาวชนนะครับ แต่ แต่ ตัวที่ เกิดขึ้นกับ วัยรุ่นไทยนะครับเรียงตามลำดับดังต่อไปนี้เลยนะครับอันที่หนึ่งครับ เป็นการเกิดที่ง่าย การเกิดที่ง่ายก็คือ ตั้งกลุ่มลายแยก ตั้งกลุ่มลายแยก คือบางทีเราก็มองดูว่ามันก็เป็นเรื่องปกติแต่ถ้า คนในกลุ่มของคุณมีห้าคนมีเพื่อนสนิทอยู่ห้าคนมีเพื่อนสนิทอยู่ห้าคนสามคน มีลายแยก คุณก็อาจจะเกิดความรู้สึกยังไงครับ เกิดความรู้สึกว่าอ้าวฉันถูก exclude ออกมาทำไมล่ะ แล้วทำไมสามคนนั้นต้องไปสร้างกลุ่มแยกลักษณะแบบนี้ก็คือ exclude ก็คือการแยก นะครับการแยกตัวออกหรือการกีดกันเราเข้าไป แบบนี้เป็นต้นอันที่สอง การแกล้งด้วยถ้อยคำที่เป็นคำพูดนะครับอย่างเช่นอีตุ๊ดคำบ้านนา มันแสดงคือคำพูดลักษณะแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แสดง ในการให้เกียรตินะครับ เช่นคำว่าบ้านนาอย่างเงี้ยครับ เขาไม่ได้หมายความว่าบ้านนาเป็นบ้านนาที่โอ้โหมีกระท่อมปลายนาดอกหญ้าเขียวเอ่อต้นไม้เขียวขจีดอกหญ้าสวยงาม แล้วมีทอมอยู่ที่นั่น อย่างมีความสุขไม่ใช่แบบนั้นนะครับ คำว่าบ้านนาอาจจะหมายถึงหน้าตาบ้านๆนะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือคำพูดหรือการตั้งฉายาให้คนอื่น ที่เป็นการ ทำให้เขารู้สึก ฉายานั้นทำให้เขามีความรู้สึกอับอายแบบนี้ก็เป็นการกลั่นแกล้งในอันดับที่สองอันดับที่สาม นะครับก็คือการสร้างบัญชีเพื่อที่จะสร้างกลุ่มขึ้นมาอันนึงนะครับสร้างกลุ่มขึ้นมาอันนึงเพื่อสร้าง นะครับความเชื่อให้มันเกิดกับคนกลุ่มเดียวกันให้มันเกิดเป็นการอะไรครับการต่อต้านสิ่งสิ่งหนึ่งหรือต่อต้านเพื่อนอย่างนี้เป็นต้น เบอร์สี่เผยแพร่ความลับ เอาความลับของเพื่อนเช่นรูปที่กำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือรูปที่เมานอนหลับบนโซฟาแล้วก็แอคท่าแอคท่าที่ ไม่เหมาะสมอะไรก็ว่ากันไปแบบนี้ครับก็เป็นลักษณะของการเผยแพร่ ความลับนะครับการขู่ทำร้าย นะครับการขู่ทำลายการขู่ทำร้ายการขู่ทำร้ายก็อาจจะขู่ทำร้ายทางไซเบอร์นะครับบอกว่าเฮ้ย อย่างเช่นการข่มขู่ นะครับถ้าเจอตัวตบไม่เลี้ยงอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป นะครับมันก็เป็นการทำให้เรารู้สึกกลัวถูกต้องไหมครับ นี่ก็คือลักษณะของการอันดับที่ห้าอันดับที่หกการใส่ความ ก็รุนแรงอยู่เหมือนกันครับการใส่ความก็คือการ ทำให้เราเสียหายการหลอกลวงก็ทำให้คนอื่นเสียหายเช่นเดียวกันและก็การปลอมโปรไฟล์การปลอมโปรไฟล์ก็อาจจะเอารูปของเราเอา character ของเราไปสร้าง account ใหม่แล้วก็เอาไปหลอกลวงแบบนี้เป็นต้นนะครับนี่ก็คือแปดแบบที่ วัยรุ่นไทยทำนี่เป็นผลสำรวจจากงานวิจัยนะครับเช่นเดียวกันครับ ผลสำรวจเช่นเดียวกันนะครับอันดับแรกก็คือนินทาล้อเลียนอันดับที่สองข่มขู่อันดับที่สามทำให้เกิดการแยกกลุ่มอันดับที่สี่เผยแพร่ความลับอันดับที่ห้าเผยแพร่รูปภาพที่มันไม่ดีต่อสาธารณะอันดับที่หกก็คือการให้ร้าย นะครับนี่ก็คือลักษณะของ สถิติที่มัน ที่มันเกิด นะครับโดย สาเหตุล่ะมันเกิดขึ้นจากอะไร ทำไมการ บูลลี่จึงเกิดขึ้นได้อย่างง่ายง่ายเหลือเกิน นะครับเนื่องจากอันที่หนึ่งครับ ความไม่มีตัวตน บนพื้นที่ไซเบอร์ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องแสดงตัวตนที่แท้จริงของคุณ บนไซเบอร์เช่นคุณมี Facebook อยู่ห้าอันอันที่ห้าเนี่ยมีแต่ชื่อ ชื่อปลอมด้วยซ้ำ แบบนี้เป็นต้นแล้วคุณก็เอาชื่อปลอมนั่นแหละไปทำไม่ดีไม่ร้ายก็ว่ากันไปอันที่สองเรามองดูว่าพื้นที่พื้นที่ไซเบอร์เป็นพื้นที่ที่ระบายความรู้สึกได้คุณก็เลยระบายความรู้สึกจนทำร้ายบุคคลอื่น เรามีความคิดว่าเอาไว้ระบาย ระบายนั้นกลายเป็นการทำลายคนอื่นนะครับอันที่สาม มันง่ายมากเลยที่จะรังแกคน เช่นอยากจะแกล้งเขาทางความรู้สึกทางอารมณ์ก็เป็นเพียงแค่พิมพ์ข้อความเข้าไปอย่างนี้เป็นต้นและอันที่สี่พื้นที่ไซเบอร์เป็นพื้นที่ที่เรียกร้องคนสนใจจากคนหมู่มากได้เช่นคุณมีเพื่อนอยู่ สองพัน คน สามพัน คนแบบนี้เป็นต้น นะครับดังนั้นการโพสต์หนึ่งทีมันก็ไปเห็นเยอะแยะมากมายนั่นเป็นพื้นที่แบบสนามยิ่งสนามใหญ่กว่าพื้นที่จริงมันใหญ่กว่าพื้นที่ที่อยู่บน physical อีกนะครับและอันสุดท้ายนะครับอันสุดท้ายก็คือคุณมองดูว่าการรังแกนี้นะครับมันจะไปกระทบต่อชีวิตจริงของเขาได้ มั่นใจว่าไปกระทบต่อชีวิตจริงของเขาได้ และก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ถูกต้องไหมครับ แต่จะมากจะน้อยมันขึ้นอยู่กับว่านะครับคนเหล่านั้นนะครับจะยอมรับหรือจะรับได้แค่ไหนเข้านะเข้านั้นเอง นะครับ เราลองมาดูซิว่า